สวัสดีค่ะนักธุรกิจกิฟฟารีนที่รักทุกท่านนะคะ วันนี้ก็เป็นคลิปที่อยากจะมาอธิบายเรื่องของแอลกอฮอล์เจลของเราแล้วก็สเปรย์แอลกอฮอล์นะคะ อันดับแรกก็ต้องบอกก่อนว่าที่มาของการทำแอลกอฮอล์ทั้งสองอย่างมานี้มาจากการที่เราพัฒนาจากการที่เรามีความรู้เรื่อง เราอยู่ในสถานการณ์ของไวรัสโควิดนะคะก็ก็อาศัยความรู้ทางวิชาการหลาย ๆ อย่างนะคะว่าจริง ๆ แล้วเนี่ยเชื้อโควิดเนี่ยจะตายที่ แอลกอฮอล์ไม่ต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ เพราะฉะนั้นเนี่ยตอนที่พิจารณาสู่แล้วก็พยายามศึกษาแล้วก็รู้ว่าแอลกอฮอล์ทุกอย่างที่ที่มีเนี่ยและเดิมเคยขายเป็นขวดแอลกอฮอล์ก็ตามแต่เนี่ยคุณสมบัติอันเป็นปกติของแอลกอฮอล์ก็คือว่าเมื่อเปิดใช้แล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์เนี่ยจะค่อยๆลดลงนะคะจะค่อยๆลดลง เช่นถ้าเดิมมาใส่ เจ็ดสิบ เป๊ะเนี่ยมันจะลดลงเหลือประมาณ หกสิบเจ็ด หกสิบแปด ซึ่งทำให้ไม่สามารถจะฆ่าเชื้อโรคได้ตามเกณฑ์ที่ที่ได้ให้ไว้นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยเมื่อลองคิดแล้วก็ปรึกษาดูหลายๆฝ่ายกับผู้ทรงคุณวุฒินะคะนักวิชาการก็พบว่าตัวเลขที่เราเลือก เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยเป็นตัวเลขที่ดีที่สุด เพราะอะไร เพราะว่า เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เนี่ยถึงเปิดใช้แล้วเนี่ยเปอร์เซ็นต์มันลดลงก็จะเหลือสักแค่ เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม ก็ยังฆ่าได้อยู่ดีก็มีคำถามว่าถ้าทำเยอะๆไปกว่านี้ล่ะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ล่ะนะคะ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยจะมีข้อเสียตรงที่ว่าพอแอลกอฮอล์สูงเกินกว่า เจ็ดสิบห้า เจ็ดสิบหก ไปถึง แปดสิบ แปดสิบห้า เนี่ยข้อที่หนึ่งเนี่ยมันจะกัดมือนะคะทาไปหลายๆครั้งต่อวันเนี่ยจะแสบ พอแสบแล้วก็จะมีแผลเล็กๆ อันนี้ยิ่งทำให้เชื้อโรคเนี่ยเข้าไปง่ายขึ้น ข้อที่สอง แอลกอฮอล์ที่สูงมากๆเลยประมาณ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ขึ้นไปเนี่ยมันจะมีข้อเสียอีกข้อหนึ่งคือมันจะแห้งเร็วค่ะนะคะระเหยเร็วค่ะพอระเหยเร็วก็ยิ่งทำให้การทำงานของมันมีระยะเวลาน้อย อย่างที่เรียนให้ทราบว่าหมอเคยบอกท่านแล้วนะคะว่าแอลกอฮอล์จะทำงานได้และฆ่าเชื้อโรคได้อย่างมีประสิทธิภาพ เมื่อเขาเนี่ยใช้เวลาในการที่เราทาและแห้งไม่ต่ำกว่า สามสิบ วินาทีนะคะไม่ต่ำกว่า สามสิบ วินาที นี่คือที่มาที่เราเลือกนะคะแอลกอฮอล์ที่หนึ่งเป็น food grade นะคะเป็น food grade ชั้นดีด้วย เราเลือกมาจากแอลกอฮอล์ที่เขาใช้ทำในโรงงานที่ผลิตอาหารและยานะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยความเป็น food grade ของมันเนี่ยทำให้หนึ่งราคาแพง แต่จะไม่ระคายเคืองเวลาที่เราใช้หลาย ๆ ครั้ง ไม่ว่าจะใช้ในฟอร์มของเจลหรือใช้ในฟอร์มของสเปรย์ก็ตามแต่นะคะสองเราเลือกที่ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เราคิดว่าปลอดภัยที่สุดต่อให้เปอร์เซ็นต์แอลกอฮอล์ลดลงบ้างก็จะลดลงไม่มากนักยังสามารถฆ่าเชื้อโรคได้อยู่แล้วก็ไม่มากพอที่จะทำให้แห้งแตกได้และ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของกิฟฟารีนเนี่ยก็ทำให้เมื่อเราใช้จริงๆแล้วเนี่ยนะคะก็ฉีดแล้วก็หมอก็เน้นนะคะว่าต้องฉีดประมาณเนี้ยนะคะแล้วก็ถูทั่วมือนะคะแล้วก็รอเขาจะทำงานเนี่ยนะคะเมื่อแอลกอฮอล์แห้งเนี่ยคือใช้เวลาประมาณ สามสิบ วินาทีถ้าสั้นถ้าสั้นกว่านี้แล้วแห้งหมดก็ฆ่าเชื้อโรคไม่ตายนะคะถ้าสมมุติว่า เปอร์เซ็นต์สูงกว่านี้ก็จะแสบเกินไปเพราะฉะนั้นนี่คือเหตุผลนะคะดังนั้นไม่ว่าจะเป็นแอลกอฮอล์ที่เป็นสเปรย์หรือแอลกอฮอล์ที่เป็นเจลเนี่ยเราจะใช้หลักการเดียวกันแล้วก็แทบจะพูดได้ว่าเป็นแอลกอฮอล์เดียวที่มีหลักการที่จะให้ผู้ใช้เนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดจริงๆเพราะฉะนั้นในฐานะที่ทุกท่านเป็นนักธุรกิจกิฟฟารีนนะคะว่าการใช้แอลกอฮอล์เจลและการใช้สเปรย์แอลกอฮอล์เนี่ยเป็นอะไรที่ต้องมีความรู้เหมือนกันเพื่อที่จะอธิบายให้ผู้บริโภคของท่านเนี่ยได้รับประโยชน์สูงสุดเหมือนกันนะคะเพราะว่าที่หมอห่วงมากๆนี่ไม่มีอะไรมากห่วงตรงที่ว่าเขาจะไม่รู้ว่ามันต้องรอสามสิบวินาทีถ้าใช้น้อยเกินไปแล้วมันแห้งก่อนมันก็ฆ่าเชื้อไม่หมด เขาจะไม่รู้ว่าทำไมเราต้องเผื่อเป็นเจ็ดสิบห้าเพื่อถ้าถ้าเผื่อสมมุติว่ามันถอยลงมาหรือเปอร์เซ็นต์มันต่ำลงมาตามกันอายุการอายุการเปิดเนี่ยมันก็ยังไงยังไงก็ไม่มีวันต่ำกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ และที่ไม่ใช้เปอร์เซ็นต์สูงปรี๊มากๆก็เพราะว่ากลัวว่าจะระคายเคืองผิวแห้งแตกและอีกอย่างคือมันจะแห้งเร็วเกินไปนะคะนี่คือเหตุผลทีนี้ก็มาถึงสถานการณ์ที่ว่าตอนนี้นะคะมันเป็นจุดที่ทั่วโลกเนี่ยมีไวรัสโควิดเนี่ยอาละวาดอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยแย่งกันหมดนะคะแย่งกันหมดไม่ว่าจะเป็นหน้ากากไม่ว่าจะอุปกรณ์ทางการแพทย์อย่างที่เราเราเนี่ยทราบกันอยู่แอลกอฮอล์เกรดดีก็แย่งกันเกรดไม่ดีก็แย่งกันนะคะเพราะว่าเกรดไม่ดีเนี่ยคือเกรดที่ต่ำสุดคือเกรดอุตสาหกรรมเนี่ยเป็นเกรดที่ต่ำกว่าเกรดของเครื่องสำอางอีกเนี่ยนะคะอันนี้จะขายราคาถูกทำให้คนขายเนี่ยเขาก็คงจะได้เปอร์เซ็นต์เนี่ยกำไรเยอะหน่อยแต่สำหรับเราเนี่ยเราไม่ได้หวังกำไรเยอะแต่เราหวังให้ผู้บริโภคได้ใช้ของดีแล้วก็คุณภาพดีและในราคาที่ไม่สูงเพราะฉะนั้นเนี่ยแย่งกันหมดทั้งแอลกอฮอล์นะคะหมอก็กันเอาไว้จนจนเต็มกำลังความสามารถเพราะถ้าจะให้พูดตรงๆหมอคิดว่ามันคงอีกหลายเดือนจริงๆกว่าทุกคนเนี่ยจะมีความมั่นใจและมีความสบายใจต่อให้ประเทศเราเนี่ยอยู่ในเกณฑ์ที่ดีอย่างที่วันนี้ดีขึ้นนะคะมีผู้ป่วยต่อวันเนี่ยเพิ่มขึ้นน้อยลงแต่ถ้าประเทศประเทศเพื่อนบ้านยังไม่ดีเลยเนี่ยนะคะประเทศในยุโรปยังไม่ดีอเมริกายังไม่ดีหรือประเทศเพื่อนบ้านยังไม่ดีเนี่ยเราก็ไม่กล้าเปิดประเทศเหมือนกันนะคะเพราะฉะนั้นถ้ามีคนต่างชาติหรือมีใครที่หลุดมาเนี่ยก็จะเกิดการแพร่กระจายเป็นกลุ่มๆขึ้นมาได้เช่นเดียวกันดังนั้นเนี่ยหมอก็คิดว่าการรักษาสุขอนามัยจึงเป็นสิ่งจำเป็นตอนนี้เราแก้ปัญหาเรื่องหลอดได้ละเพราะฉะนั้นแอลกอฮอล์เจลเนี่ยภายในอาทิตย์นี้นะคะก็จะไม่ขาดและสามารถมีจำหน่ายได้ตามปกติหมายความว่าเดินเข้ามาแล้วเนี่ยซื้อได้เลยคงประมาณหลังวันศุกร์นี้นะคะหลังวันศุกร์นี้เดินเข้ามาแล้วซื้อได้เลยกรุงเทพจะ จะจะมีเร็วกว่าต่างจังหวัดนะคะไม่ใช่เพราะว่าหมอให้กรุงเทพก่อนนะคะแต่เป็นเพราะว่าต่างจังหวัดต้องใช้เวลาในการเดินทางต้องเป็นไปตามรอบรถนะคะเพราะฉะนั้นทำให้อาจจะไปถึงช้ากว่ากันสัก สามสี่ วันแต่แน่นอนนะคะคิดว่าอาทิตย์หน้าเนี่ยก็จะมีจำหน่ายเป็นปกตินะคะสำหรับตัวที่เป็นหลอดอันนี้นะคะจริงๆแนะนำให้ซื้อทั้งสองอย่างเพราะว่าที่ใช้จะต่างกันตัวนี้เป็น สเปรย์ซึ่งต้องขออธิบายนิดนึงนะคะว่าวันนี้เนี่ยจะเป็นขวดแก้วนะคะเพราะว่าเป็นอะไรที่เราจะได้เร็วที่สุดเราจะมีขวดแก้วประมาณ สี่แสน ขวดนะคะ สี่แสน ขวดเพราะว่าเรานำเข้าขวดแก้วมาได้ก่อนส่วนขวดพลาสติกเนี่ยเป็นขวดในประเทศไทยซึ่งยังมีกำลังการผลิตที่น้อยแต่ก็จะมีโมใหม่มาปลายเดือนเมษายนนะคะแล้วก็คิดว่าตั้งแต่ปลายเดือนเมษายนเป็นต้นไปเนี่ยขวดพลาสติกเนี่ยซึ่งเบากว่าเนี่ยหลายๆท่านอาจจะชอบมากกว่านะคะก็จะเป็นขวดที่เราใช้ไปตลอดนะคะนี่คือสิ่งที่อยากจะเล่าให้ทุกท่านฟังหลายหลายท่านถามว่า อยากจะมีขวดใหญ่ๆเอาไว้สำหรับปั๊มใช้ในบ้านหรือใช้ในออฟฟิศบ้างเนี่ยนะคะอันนี้ก็จะบอกว่าเราจะมีให้แต่เพื่อความสบายใจของคนที่มีใบค้างหมอก็ขอให้เราได้เคลียร์ใบค้างหมดก่อนมีแอลกอฮอล์ในขนาดนี้จำหน่ายอย่างเต็มที่ก่อนแล้วหลังจากนั้นเนี่ยขวดใหญ่ก็จะตามมานะคะก็อยากให้ทุกท่านมีความรู้พอที่จะตอบคำถามผู้บริโภคได้ในตอนนี้ถามว่ามีคนถามว่าเออแอลกอฮอล์เนี่ยเรายังต้องใช้กันอีกนานไหมหมอนะคะหมอจะบอกว่ามันแทบจะเป็นของใช้ประจำชีวิตตลอดไปแล้วล่ะค่ะนะคะเพราะว่าลักษณะของการแพร่ระบาดไวรัสวิทยาเนี่ยนะคะมันเราจะต้องมองว่าสังเกตไหมครึ่งโลกซีกล่างอ่ะยังไม่มีใครเป็นเลยนะนะคะมันต้องระบาดไปซะจนทั่วแล้วจริงๆนะคะจนกระทั่งมีการผลิตวัคซีนมีอะไรขึ้นมาได้เนี่ยมันถึงจะราบคาบเพราะฉะนั้นเนี่ย เจลแอลกอฮอล์หรือว่าสเปรย์แอลกอฮอล์หรือหน้ากากเนี่ยยังเป็นสิ่งที่จำเป็นนะคะอีกไม่ต่ำกว่า สองถึงสาม ปีเลยค่ะนะคะเพียงแต่ว่ามันจะไปบูมหนักหรือพีคหนักหรือว่าแพร่ระบาดหนักที่ประเทศไหนอย่างไรเนี่ยก็ก็แล้วแต่เหตุเหตุการณ์ที่จะเกิดขึ้นสำหรับประเทศเราเนี่ยนะคะทุกทุกฝ่ายก็ช่วยกันนะคะบุคลากรทางการแพทย์ของเราเหนื่อยมาก หมอเองหมอก็ช่วยเขานะคะช่วยทั้งไปให้ที่มูลนิธิที่ท่านได้เห็นในรูปช่วยทั้งเป็นสิ่งของที่เรานำไปให้กับโรงพยาบาลโดยตรง นะคะเช่นเสื้อ พี พี อี หรือหน้ากาก เอ็น เก้าสิบห้า ซึ่งอันนี้ก็ไม่ได้ทำข่าวแต่หมอก็อยากจะเล่าให้ให้นักธุรกิจกิฟฟารีนภูมิใจนะคะว่าหมอก็ส่งไปให้คุณหมอเขาเลยค่ะคุณหมอที่รักษาโรคโควิดตรงๆในโรงพยาบาลที่เราได้ดูแล้วว่ามีผู้ป่วยโควิดแล้วก็ขาดแคลนอุปกรณ์นั้นจริงๆนี่ก็คือการช่วยแบบที่อาจจะไม่ได้เล่าให้ใครฟังหรือว่าไม่ได้โปรโมทอะไรแต่เราเนี่ยทำอยู่คุณหมอและบุคลากรทางการแพทย์วันนี้ยังเหนื่อยมากนะคะยังเหนื่อยและยังมีความสุ่มเสี่ยงด้วยพวกเราเองเราก็ต้องช่วยกันนะคะดูแลตัวเราเองดูแลคนที่เรารักขณะเดียวกันเนี่ยถ้าเรามีผลิตภัณฑ์ที่คิดว่าเราทำธุรกิจได้เราก็ต้องพูดให้เป็นสอนให้เขาใช้ให้เป็นนะคะ สบู่นะคะหรือเจลล้างมือนะคะเจลล้างมือที่ตอนนี้เราใช้ antibacterial นะคะต่อไปเราก็จะมีตัวที่เอาไว้ใช้ล้างมือเพียงอย่างเดียวแต่อาจจะใช้เวลาอีกประมาณ หนึ่งถึงสอง เดือนถึงจะออกมาได้นะคะก็จะเป็นผลิตภัณฑ์ที่เราคิดว่าน่าจะเอาไว้ใช้ดูแลสุขภาพของคนทั้งโลกในอนาคตกลายเป็นอุปกรณ์จำเป็นที่ขาดไม่ได้นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้คือสิ่งที่หมอคิดว่าเราพยายามทำทั้งหมดเพื่อให้ทุกๆท่านเนี่ย มีความปลอดภัย และเพื่อให้ทุกท่านเนี่ยสามารถที่จะขยายธุรกิจได้ และประสบความสำเร็จได้ แม้ในยามที่เป็น crisis ของทุกคนในโลกใบนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านปลอดภัยนะคะ แล้วก็มีความสุขกับการขยายกิจการ มีความสุขกับการดูแลทีมงาน มีความสุขกับการดูแลผู้บริโภคให้ปลอดภัยค่ะ สวัสดีค่ะ